สวัสดีจ้าขอต้อนรับเข้าสู่บาย patu จ้า วันนี้ patu จะพาทำหมาน้อยแก๊งหัวโตอีกหนึ่งแบบ ตัวนี้ก็ ขายดีจ้ะ ทรงเขาจะกระปุกลุกกว่าตัวอื่น ขนาด 6 มิล มาจ้ะมาทำกัน เราจะใช้เอ็นเบอร์ 30 35 40 45 50 ได้เลยจ้ะ แล้วแต่ชอบอ่อนชอบแข็ง ป้าจะใช้เอ็นขนาดเบอร์ 40 ตัดเอ็นความยาว 160 เซนจ้ะ มาเริ่มทำกัน ทำสีอะไรดี ขอเป็นสีชมพูเนาะ ไม่ค่อยได้ทำสีสดๆมาจ้ะ อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์นะจ๊ะ ท่านใดต้องการจะสนับสนุนป้าก็ทักมาได้จ้ะ ชุดละ 49 บาท สำหรับทำ1ตัว จ้ะ เอ็น ตัวก้ามปูกับห่วงนี้ ถ้าเรา จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะ บางท่านเอาไปแล้วไปตั้งโชว์เฉยๆ ตั้งหน้ารถอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ แต่ถ้าคิดว่าทำแจกเพื่อนทำห้อยกระเป๋าพวงกุญแจ ห้อยโทรศัพท์ ก็ใส่ห่วงไปเลยจ้ะ เพราะมันจะสะดวก กว่าใส่ทีหลัง เม็ดเขาจะได้ไม่เป็นรอย มาจ้ะ เราเริ่มทำกัน เราเริ่มต้นเนี่ย เราจะใส่เม็ดด้านไหนก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่า เราต้องรวบเอ็นอีกหนึ่ง เรารวบเอ็นหนึ่งครั้งเนาะ ก็จะ ถึงเราจะแยกเป็นซ้ายขวา สี2จ้ะ ครีม4แล้วก็สวน รวบเอ็นให้ปลายเท่ากันค่ะ แล้วก็ลูด ให้ปลายเอ็นเท่ากันจ้ะ มาจ้ะ ข้างขวา สี1ท่านใดที่ใส่ห่วงใส่ได้ในตอนนี้เลยจ้ะ สี1ครีม3สวน ได้แบบนี้ ข้างซ้ายจ้ะครีม3 1 2 3ส่วนที่ตำแหน่งเดิมจ้ะ ที่เราเชื่อมเอ็นไว้เมื่อกี้นี้ ส่วนตำแหน่งเดิม แล้วก็เดินหน้าเชื่อมเดินหน้าไป1เมตรจ้ะ จะได้เป็นแบบนี้ ต่อจ้า ขวาครีม3สวน ซ้าย เดินหน้า1ขวาครีม3สวน บางครั้งป้าพูดว่าเชื่อม1บางครั้งเดินหน้า1คือความหมายเดียวกันนะจ๊ะ บางทีพังปากไปก็ ใช้อยู่2คำเนี้ยจ้ะ แบบนี้นะ จ้ะเดินหน้า1จากข้างซ้าย ข้างขวา ครีม2สี1สวน จ้ะ ซ้าย เดินหน้า1ขวา สี3จ้ะ ซ้าย สี3เราจะทำหูอีกข้างหนึ่งจ้ะ ส่วนตำแหน่งเดิมนะ และเดินหน้าไป2เมตรสีชมพูจ้ะ1 2ลอดห่วงด้วย ขวาสี2 สวน ได้ทรงแล้ว ซ้ายเดินหน้า1ขวา ครีม3ซ้ายเดินหน้า2 1 2พอมีหูแล้วบางทีเอ็นเขาจะเกี่ยวโดยที่เราไม่ทันเห็นนะจ๊ะ ระวังนิดนึง เห็นไหมเอ็นเขาเกี่ยวอยู่ที่หู บางทีทำไปจนเสร็จอ่ะ คือเราไม่ทันสังเกตอ่ะ มาเห็นก็คือไปซะและไกล ถ้าเราใส่หูใส่ปากเอ็นจะเข้าไปเกี่ยวบ่อย ข้างขวา สีสอง เอ้ย ขออภัย ครีมสอง สวน อุ้ย ลืมลูกตา ขออภัยถอดก่อนจ้ะ ลูกตาหนึ่ง ข้างขวานะ ลูกตาหนึ่ง ครีมหนึ่ง สวน ข้างซ้าย เชื่อมสอง ข้างขวา ครีมสอง สวน ข้างซ้าย เชื่อมสอง ข้างขวา ครีมสอง สวน ข้างซ้าย เชื่อมสอง ข้างขวา ครีม2สวน ข้างซ้าย เชื่อม3 1เชื่อมที่สี2จ้ะแล้วก็ขาว1เอ้ยครีม1 1 2 3เชื่อมแบบนี้ ครีม2ขาวเอ้ยสี2ครีม1จ้ะ ขวา ดำ1ข้างขวา ครีม2สี3สวน ข้างซ้ายเชื่อม1ข้างขวา ดำ1สี1สวน ข้างซ้าย เชื่อมดำ1ข้างซ้ายครีม2สี2ข้างขวามาสวนจ้ะ ข้างขวาเชื่อม2 1 2เชื่อมดำ1ชมพู1ขวา สี1สวน ซ้าย เชื่อม1ขวา เชื่อม1ขวาครีม1สวน ข้างซ้าย ใส่1เม็ด ข้างซ้ายใส่1เม็ดนะจ๊ะแล้วก็ นับเลยจ้ะ1 2 2เม็ดนี้ไม่ทำเราข้ามไปเราทำเม็ดนี้จ้ะ จะมีตรงนี้เห็นไหม คือเวทที่อยู่วงตาไม่ทำ ทำเม็ดถัดไปเชื่อมเข้าไปจ้ะ เชื่อม1เม็ด2เม็ดเชื่อม2เม็ด2เม็ดวงนี้เห็นจ้ะ วงที่เป็นวง5เราเชื่อมไป2เราข้าม2เม็ดนี้มา และจังหวะดึงก็ ให้เม็ดหนึ่งเนี่ยลงไปอยู่ข้างใน จ้ะ อีกข้างทำเหมือนกันจ้ะข้างขวาใส่1เม็ด1 2เม็ดนี้ไม่ทำ เชื่อม เม็ดล่างขึ้นมาแล้วก็เม็ดที่1แล้วก็เม็ดที่2จ้ะ ตรงนี้ ดึงเยอะนิดนึงระวังด้วยนะจ๊ะจังหวะดึงนี่เม็ดเขาอาจจะไปซุก เขี่ยกลับมา ให้เข้ามาอยู่ด้านล่าง ทั้งสองด้านจะดึงเพราะว่าเอ็นเขาจะตรงนี้เอ็นจะค่อนข้างหลวมนิดนึง จะดึงเขาเข้ามา ค่อยๆดึงนะจ๊ะกระชากอาจจะขาด ไปตรงเหลี่ยมของเม็ดพอดีเขาจะขาดได้ นี่คือเสร็จแล้วจ้ะ นายบูลด็อกหน้าเสร็จแล้ว สีจัดจ้านดีจังมาต่อจ้ะ ข้างขวา ครีม2สี1สวน ข้างซ้ายเชื่อม1 ข้างขวา สีสอง สวน ข้างขวา สีสาม สวน ต่อนะ ข้างซ้าย ใส่สีหนึ่ง ข้างซ้าย เชื่อมที่เม็ดนี้จ้ะ เห็นไหม ตรงข้างหลังเขา เชื่อม1 2ใส่สีก่อนนะ1เม็ด1 2ค่อยๆลูบเข้ามา ดึงมาแล้วก็ ส่วนที่เม็ดที่เราทำเมื่อกี้นี้ที่เราใส่1เม็ดคือเม็ดนี้จากที่เราใส่ไว้เมื่อกี้นี้ ถึงกลับเข้าไป เราก็จะได้วงนี้จ้ะ ชัดไหม เสร็จแล้วก็ขวาสีสองจ้ะ สวน ข้างขวาสีสาม สีสามจ้ะ สวน ข้างซ้ายเชื่อมสอง ดูตำแหน่งนะจ๊ะ ถัดจากชมพูลงมา1และเม็ดหน้า1ข้างขวา ครีม1สวน รูปทรง จ้ะดูชัดๆให้ได้ทรงนี้นะ ต่อนะจ๊ะขวาเชื่อมหนึ่ง ขวา สีหนึ่ง ทีมหนึ่ง สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวา สีหนึ่ง สวน ต่อจ้าซ้ายเชื่อมสอง หนึ่งสอง ขวา สีหนึ่ง สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขออภัยขวาจ้าเชื่อมหนึ่ง ขวาสีหนึ่ง เชื่อมหนึ่งแล้วใส่สีหนึ่งจากข้างขวาสวน ซ้ายเชื่อมสาม ขวาค่ะเชื่อมสามหนึ่ง สับสนชีวิต สอง สามจ้ะ ข้างขวาข้างซ้ายจ้ะเชื่อมสองไปทำหาง หนึ่ง สอง ดูทรงนะจ๊ะ หาง คือตำแหน่งนี้ เชื่อมขึ้นมา1 เมตรจ้ะแล้วเราจะทำหาง ดูให้ทั่วก่อน ได้ทรงนี้นะจ๊ะก็จะเป็นทรงกลม ตำแหน่งที่เราจะทำขานะจ๊ะ ก็จะเป็นคู่หน้า ให้ดูจาก ทรงหน้าเขาลงมาเลยจ้ะ จะเป็นคู่นี้ 1 2 3 4 เราเริ่มจากทำหางก่อนเนาะ จะได้เห็นขาชัดๆ หางเราอยากจะได้หางกุดหรือหางยาว ถ้าอยากได้หางยาวเราก็ใส่2เม็ด ถ้าหางสั้นเราก็1เม็ดจ้ะ ป้าทำหางสั้นป้าใส่1เม็ด เขาก็จะกุดๆอย่างเงี้ยจ้ะ เล็กๆ ดูน่ารักดีกว่าหางยาว นะจ๊ะ ทีนี้เราก็ทำขา ทำขาก็เหมือนทุกตัวจ้ะที่ทำ ทรงเดียวกันหมด ใส่1เม็ด ข้างซ้ายใส่1แล้วเชื่อมไปข้างหน้า ข้างขวา เอาขาสีขาวดีกว่า จะได้เห็นเด่นๆหน่อย ใส่ขา1เม็ดจ้ะ แล้วก็เชื่อม เราจะเชื่อมตำแหน่งไหนก็ได้จ้ะ หลังจากใส่ขาแล้วเพียงแต่ว่าจัดทรงเขาให้สวย ก็คงจะแปลกๆนะ เอ๊ย ยังไงเรียกว่าทรงสวย คือลำพังใส่แล้วดึงก็คือใช้ได้แล้วล่ะจ้ะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน ใส่ขา1เม็ด แล้วเชื่อมไป เพื่อไปทำด้านหน้า นี่จ้ะ ได้ขาสองข้าง กระปุกลุกมาก ตัวนี้ เชื่อมมาทำคู่หน้า ใส่1เม็ด เชื่อมไป ฝั่งนี้ก็เหมือนกันจ้ะ เชื่อมมาด้านหน้า ทำคู่หน้า ใส่1เม็ด เชื่อมมา มุดไปทางไหนเลย มุดไกลก็บอกเห็นเด้อ อ้าว ได้แล้ว เนี่ยจ้ะ ทรงก็จะประมาณนี้ กระปุกลุกมาก อ้าว จ้ะ พอใส่สีชมพูไม่ค่อยเหมือน บูลด็อกเลย คล้ายๆหมู หมูอวบๆ เนี่ยจ้ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เก็บเอ็นแล้วตัดเอ็นได้เลยจ้ะ ขอเก็บเอ็นแป๊บนึง เสร็จแล้วจ้า สีชมพูดูแปลกตา จ้ะ ส่วนเม็ดก็ จะมีเหลือนิดหน่อย เผื่อทำร่วงทำหล่นจะได้มีพอทำจ้ะ พอเป็นสีชมพูแล้ว ดูมุมิขึ้นมาเลยเนาะ <laughs> สีเหลืองก็ว่านั่นละ สีชมพูยิ่ง เป็นสาวเลย เป็นหมูสาวมากกว่าหมาสาว เสร็จแล้วจ้า บูลด็อก ตั้งไงดี <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมจ้า แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า ผิดพลาดในการอธิบายก็ขออภัยนะจ๊ะ บางทีทำไปเรื่อยๆก็สับสนแต่ดูให้ดูวิดีโอเป็นหลักจ้ะ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเพี้ยนที่วิดีโอแต่จะมาเพี้ยนที่พูด จ้า สวัสดีจ้า พบกันวิดีโอหน้า วันนี้ลาก่อน ใครอยากสนับสนุนป้าก็ทักมานะจ๊ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า